Sam Yot Station. Please mind the gap between train and platform.
สวัสดีครับทุกคนยินดีเข้าสู่kee savoy Channel นะฮะ ตอนนี้เราอยู่ที่ MRT สถานีสามยอดนะครับ ทางออกที่1นะฮะ วันนี้เราจะไปวรจักรนะผมแหล่งอะไหล่รถยนต์ราคาส่งนะครับผม โอเค ตอนนี้เราก็ถึงแล้วนะครับทุกคน ถนนวรจักรนะผมแหล่งอะไหล่รถยนต์ต่างๆนะครับผมเดี๋ยวเราจะพาเดินดูถนนนี้นะผมแล้วก็พาชมบรรยากาศภาพรวมในร้าน ถ้าเจอร้านไหนที่ขอเบอร์ได้เดี๋ยวเราก็จะขอเบอร์ติดต่อให้นะครับผมสำหรับคนที่ไม่มีเวลามาเดินนะครับผม เป็นของแท้นะครับทุกคน เป็นของแท้ 100% นะฮะ นี่นะครับผม ศูนย์รถยนต์ต่างๆนะผมก็มาเอาอะไหล่ที่นี่นะครับผม นี่นะครับทุกคนมีทั้งสองฝั่งเลยนะฮะ นี่นะครับผม เป็นราคาส่งนะครับทุกคน นี่นะฮะ ก็จะมีป้ายโลโก้ตามหน้าร้านเลยนะฮะ นี่ครับทุกคนนี่ก็เป็นรถเบนซ์ก็มีนะครับ BMW ต่างๆนะครับผม นี่นะครับผมอันนี้มีอะไรทุกอย่างเลยใช่ไหมครับเฮียโทษนะฮะ
ก็แล้วแต่คุณอยากยี่ห้อไหนเขาก็มี
อ๋อ
แล้วมันจะเป็นโตโยต้าก็อยู่ฝั่งตรงนั้นก็มีวรจักรอะไรยนต์ตรงเนี้ย
อ๋อมีโตโยต้ามีอ๋ออันนี้ก็จะเป็นเบนซ์ตามป้ายนี้เลยใช่ไหม
ที่จะ
นี่ส่งออนไลน์ไหมครับส่งต่างจังหวัดไหมครับ
ยังไม่ทราบผมไม่ใช่เจ้าของ
อ๋อ
ต้องลองคุยกับเจ้าของนี่
นี่นะผมก็จะเป็นบอกหน้าร้านเลยนะครับว่าร้านนี้มีอะไรของแบรนด์รถของอะไรนะฮะนี่ฮะ โอเคครับผม
ประดับยนต์
อะไรนะ
เป็นอะไรประดับยนต์
อะไรนะ
ประดับยนต์
ประดับยนต์
แล้วมีแต่ง
อันนี้เป็นอุปกรณ์ตามนี้เลยใช่ไหมพวงมาลัย
ใช่ครับ
150 บาท
พวกแคปล่าพวกอะไร
พวกแคปล่าพวก
ลายต่างๆใช่
ลายต่างๆ อ๋อ
หลายลาย
โอเคโอเคพอมีเบอร์ร้านไหมครับส่งต่างจังหวัดไหม
ไม่ได้ส่งครับ
ซื้อหน้าร้านเลยใช่ไหมผมขอเบอร์ร้านได้ไหมครับ นี่นะครับทุกคนใครสนใจเครื่องประดับรถยนต์คิ้วล้อเครื่องไฟสติกเกอร์ของรถยนต์ทุกชนิดนะผมก็ร้านนี้เลยนะครับเบอร์ตามนี้เลยนะครับทุกคนก็โทรมาได้นะครับ นี่ก็จะเป็นพวงมาลัยนะครับผม พวงมาลัยรถยนต์ต่างๆนะฮะ นี่ฮะก็จะมีรับส่งนะครับผม อะไรบางชนิดก็จะติดป้ายราคาแบบนี้เลยนะครับทุกคน เนี่ยพวงมาลัย หนัง PU นะครับผมนุ่มมาก100 บาทนะครับผม80 บาทนะฮะ นี่นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นหลอดไฟนะครับผมสวยนะครับทุกคนเป็นหลอดไฟของรถยนต์นะครับนี่เป็นหลอดไฟของรถยนต์ใช่ไหมครับผม ใส่เป็นรถยนต์ของรุ่นอะไรครับพอมีรุ่นไหมฮะ ของรวมใช้ได้หมดนะครับผมตัวนี้เท่าไหร่ครับประมาณ อันนี้ประมาณ600อ๋อโอเคพอมีเบอร์ร้านไหมครับอันนี้ส่งต่างจังหวัดไหมครับผม มาหน้าร้านเลยใช่ไหมครับ เนี่ยนะใครสนใจพวกอะไรแบบนี้นะผมก็ตามเบอร์ได้เลยนะครับผม นี่นะครับบางร้านก็ติดป้ายไว้นะห้ามถ่ายรูปนะครับผมก็ขออภัยด้วยครับที่อาจจะถ่ายทำไม่ทุกร้านนะครับผม นี่ฮะร้านนี้ก็นี่เป็น Honda Nissan แล้วก็ Ford นะครับทุกคน แล้วก็มี Toyota ด้วยนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าร้านลักษณะนี้ฮะอะไรเป็นพวกประเภท
หลายอย่างอ่ะเป็นมันแยกอะครับอะไรรถทั้งคันอย่างนี้อะครับ
ต้อง อ๋อแต่มาสั่งเอาใช่ไหมครับ
ใช่
อ๋อแต่จะไม่มีโชว์หน้าร้านแต่มาสั่งเอา
ใช่
อ๋ออยากได้อะไรก็มาสั่งไว้แล้วก็อ๋อ
ใช่ครับ อะไรเป็นหลายอย่างอยู่ที่ว่าจะเอาอะไรแค่นั้นอ่ะ
อ๋อนี่นะครับก็ประมาณนี้นะทุกคน อันนี้เรามาช่วงเย็นนะครับทุกคนบางร้านก็ปิดนะครับ ถ้ามีตัวแทนขายอะไหล่ด้วยนะครับผมทุกคน ใครที่จะสนใจเป็นตัวแทนนะผมก็มาติดต่อได้นะฮะ อันนี้ครับส่วนมากก็เป็นร้านที่แบบมาสั่งโดยตรงนะครับผมแล้วของจริงอาจจะไม่โชว์หน้าร้านนะทุกคนแต่ว่าก็จะติดป้ายไว้ชัดเจนแบบนี้นะครับว่าต้องการอะไหล่ของรถยนต์แบรนด์ไหนของยี่ห้ออะไรนะครับผมนะฮะก็จะสามารถเข้าไปติดต่อในร้านของเขาได้เลยนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นอะไหล่รถยนต์เหมือนกันนะครับผม อันนี้ขายส่งขายปลีกนะครับมีหมดนะครับผมอันนี้ฮะอะไหล่แต่งพวงมาลัย
ค่ะเดี๋ยวถามให้ค่ะว่ามัน
โทษนะครับนี่ราคาประมาณเท่าไหร่ครับผม
นี่หรออันนี้พร้อมคออยู่950
ส่งต่างจังหวัดไหมครับ
ส่งค่ะ
มีเบอร์ร้านไหมครับผมขอเบอร์ร้านหน่อยครับ ใครสนใจร้านนี้ก็ เบอร์ตามนี้เลยนะครับทุกคน นี่นะครับผมอันนี้ร้านนี้ก็เป็นอะไหล่ประดับยนต์เหมือนกันนะครับผม นะฮะ แบบนี้เท่าไหร่ครับแบบนี้ราคาเท่าไหร่ครับ4 แผ่น 700ใช่ไหมครับอ๋อ ก็ประมาณนี้นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นถนนน่าจะปูพื้นใหม่นะทุกคนอันนี้เรามาช่วงที่กำลังก่อสร้างอยู่นะครับผมอันนี้น่าจะแพ็คส่งต่างจังหวัดนะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะครับทุกคนให้เห็นบรรยากาศถนนวรจักรแหล่งอะไหล่รถยนต์แต่งต่างๆคร่าวๆนะครับผมถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องเราด้วยนะครับส่วนคลิปนี้สวัสดีครับ ส่วนใครที่จะมาเดินถนนวรจักรนะผมก็สามารถเดินได้ทั้งสองฝั่งมาช็อปได้เลยนะครับอันนี้เรารีวิวคร่าวๆแค่ฝั่งนี้ฝั่งเดียวนะผมเป็นข้อมูลเบื้องต้นนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม